บายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเอาเทาพี่น้อง น้องเก่าน้องเดิม
เทาเด้อจ้า เทา เทาหลายๆ มางามแท้ มาเผื่อหลายคนกันเด้
นั่นนะแม่ เขียวๆ อยู่แม่
ลงมาบอก
ฮะ
เดี๋ยวจะลง ลง
ก็ย่างลงมาหน่อยหนึ่ง ย่างมาแล้วนะ เบิ่งเอาเทานี่นะ เบิ่งเอาเทา เออ หลักเทา ขอหน่อยเด้อ เอามาสู่ผู้เฒ่าลาบก่อนมื้อนี้ ขอเทาหน่อยเด้อ เป็นราคามาเห็นเลย
ปลาก็มีเลยแม่เอ้ย แม่ ป้าลุง แม่จี้กำลังเอาเทาเนาะ ปลา แม่ เฮาเห็นปลาของยาดีนต่ำ ปลาใหญ่ได้ ปลาดุก เช้าก็พอดี
มาเด้อพี่น้อง มาเอาเทา เทานำกันเด้อจ้า น้ำหนาวๆ เลย
อยากเข้าจนฝนตกพายุเข้า
น้ำก็เย็นๆ
บรรยากาศอยู่กลางไฮ่กลางนาพี่น้อง ข้าวกำลังเขียวงามอุ้มทุ่ม หม่องสุกหม่องเขียวนะ มันก็สิเป็นข้าวงัน เป็นข้าว 11 นี่ก็มายามกะปูไปใส่ลาบเทาเนาะ บรรยากาศกลางไฮ่กลางนา ลมก็เย็นเย็น ลมแฮงๆ เบื้องหลังแรกพี่น้อง โอ้ ทั้งปูทั้งปลา เต็มอาญะ กะปูกะหลาย ปลากะหลายอยู่ นี่พี่น้อง ปลาหลังแรกเลย นี่เห็นปะ ปูก็มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่นะ โอ้ ได้หลายเติบนะฮะ นี่ มันเป็นโลโหจ้ะ ทั้งกะปูทั้งปลาค่อน้อย บ่าวปรีชาสิเทใส่คุกะ หลังที่สอง หลายคือเก่า หลังนี้ก็หลายคือเก่านะนี่ ปูล้วนๆ หลังนี้มีแต่กะปูล้วนๆนะ ตัวน้อยตัวใหญ่นะ ใส่ก็บ่ได้หลายหลังพี่น้อง ใส่สองสามหลังนะ แต่ละมื้อก็พอได้อยู่ได้กิน เอาไปใส่ลาบเทา ใส่ลาบเทาเนี่ย เอากะปูใส่นี่สิหอมนะพี่น้อง ใส่กะปูใส่กบสิหอมนะ สิหอมกว่าใส่ปลา
นี่พี่น้องจ้า แม่น้องตี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ เพราะว่าอยู่ในหนองก็ถ่ายแต่น้อยเดียวพี่น้อง เพราะว่าถ่ายน้องตี้ถ่ายแล้วก็ฝนตกแฮงพี่น้อง ถ่ายก็บ่ได้ โทรศัพท์ ย้านโทรศัพท์เปียกเนาะ กำลังเอาเทาว่าฝนตกแฮงแฮง นี่นะพี่น้อง เทาเฮาก็ละสรุป หนึ่งคันซามเต็มๆ เลยจ้ะ อันนี้ก็ส่วนอันนี้ก็สิไว้ลาบแลงตอนแลงเนาะ อันนี้หนึ่งคันซามนี่ก็สิให้พ่อของแม่น้องตี้นี่แหละพี่น้อง เอาเมือให้อีแม่ลาบอยู่บ้านเนาะ เอาเมือให้พี่ให้น้องเลยพี่น้อง ให้เอื้อยให้ป้าหั่นแหละ เมือลาบปันกันเนาะ เฮาบ่มีแนวต้อนเพิ่นพี่น้อง เฮาก็ไอ้เทานี่แหละจะต้อนเพิ่น แล้วก็มื้อเว็นนี่แม่น้องตี้ก็ไปขุดมันแซงก็ได้น้อยหนึ่งเนาะ ได้บางถ้วยนี่แหละ แม่น้องตี้ก็สิเตรียมลาบเฮ็ดกินตอนแลงเนาะพี่น้อง สู่พ่อเนาะ สู่พ่อกิน ไปจ้า แม่น้องตี้ก็สิไปเฮ็ด สบายดีป้าลุง
สบายป้าลุง
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมเครื่องลาบเทาพี่น้อง กำลังหั่นเครื่อง หั่นเครื่องสิลาบเทาเนาะ น้องตี้น้องตามื้อนี้
โดย
สิกินลาบเทาเด้อพี่น้อง ไปเอาเทาให้อีพ่อก็เลยสิลาบสู่เพิ่นกินเลยพี่น้อง มื้ออื่นก็สิให้เพิ่นเอาเมือสู่อีแม่ลาบอยู่บ้านเนาะ น้องตี้
โดย
บ่ได้ไป
ไปยัง
หั่นหมากถั่วพี่น้อง เบิ่งแน่หมากถั่วนะพี่น้อง หมากอ้วนๆ เด้อเนาะ ตึงๆ มีมะเขือ มะแข้ง มีใบขิง ใบหัวเสือพี่น้อง ใส่ลาบเทา อันนี้ก็หัวหอย อันนี้ก็เทาเฮาเนาะ เทาที่เฮาฝากไว้เลย
ไปได้อยู่นะ นาที่รถโดยสารไปนะ ป้าปะลุง มื้อนี้ก็
หมากถั่วเฮาก็ได้
สิกินลาบเทาเนาะ
น้องตี้อยากอยู่บ่
อยากแหละ
น้องตาได้จ้ะ อยากอยู่บ่ลูกลาบเทา
อยาก
อยากมันแซ่บบ่ลูก
เอามันเผ็ด
เผ็ดบ่ได้ใส่เผ็ด
ป้า
กำลังเตรียมพี่น้อง
หั่นหลายๆ แม่
ยังแซ่บ
หั่นหลายๆ โลดแม่บักถั่ว แล้วแม่เนาะ มันแข็งโพด มันกินบ่ได้
แซ่บๆ เลยพี่น้อง วันนี้มีมะแข้ง มะเขือ เครื่องเคียงเฮาก็มีกะปู มีปลาพี่น้อง เฮาสิป่นใส่เนาะ
แม่
กินได้ไหมลูก
ปัดครึ่ง
เดี๋ยวแม่ปาด
ปาดกูพร้อมเด็กคืออยะ เออ
ตัดซะก่อน หั่นพี่น้อง หั่นกะเตรียมสิลาบเลยเนาะ นี่พี่น้อง มะเขือเฮาก็ได้ ปาดลงแบบนี้เลยเนาะ มะเขือคืนเด้อพี่น้อง ใส่ลาบเทาก็ได้ มะเขือ มะแข้ง มะถั่วพี่น้องเอ้ย ผักหอมกะสิมีใบขิง ใบขิง หัวสิงไคเนาะ เออ หัวสิงไคเฮาอยู่ไสล่ะ ลืมเอาหัวสิงไคมาเนาะพี่น้อง ปิดก่อนเนาะ เอาหัวสิงไคในขู่นะไว้ หัวสิงไค ลาบเทาขาดบ่ได้หัวสิงไคเด้อพี่น้อง เครื่องเคียงเพิ่นน่ะ หัวหอยเฮาก็หลายเติบ ใส่หัวหอยหลายๆ ใส่หมากถั่วหลายๆ เนาะพี่น้อง ลาบเทาจั่งแซ่บ หั่นน้อยๆ หั่นใหญ่หื้นเนาะพี่น้อง หัวสิงไคก็ได้
บ้านเฮาบ่ได้ไปตลาดแม่เนาะ บ่มีเงิน
ไปแต่ตลาดก็ได้ เฮามีแนวกินอยู่เนาะ เฮาก็บ่ไปแหละ
บ่มีเงินไปแม่เนาะ
มีลาบเทา มีลาบปลาเนาะ มีสองอย่างแล้วก็พอแล้วเนาะพี่น้อง
ตอนวันที่อาทิตย์
เออ แบบปิ้งซี้นหมูแห้ง อันนี้ซี้นหมูแห้ง พ่อใหญ่เพิ่นมาแต่บ้าน เพิ่นก็เลยผ่านตลาดสวรรค์ เพิ่นก็ได้ซื้อซี้นหมูมาฝากหลานพี่น้อง แม่น้องตีก็เลยเฮ็ดซี้นตากแห้งไว้เนาะ ไว้ว่าเด็กๆ ไปโรงเรียนมาบ่มีแนวกิน พอได้ปิ้งกิน จักสองสามมื้อก็พังเบิ่งพายุพี่น้อง พายุวิดแม่น้องตีก็สิพาเด็กๆ ออกไปนอนนาเกี่ยวข้าวเนาะ บัดนี้น้องตี
โดย
น้องตีก็ขี่รถถีบมากับน้องตาสองคนมาโรงเรียน
แม่มีเงินซื้อรถไฟฟ้าเฮาเด้อแม่ แม่ไปกรุงเทพฯ เด้อแม่นะ บ่ได้ไป บ่ได้มีบัตรด้วย ก็เฮ็ดบัตรเถอะ มันจะเอาเงินมาใส่เฮ็ด ก็หาให้เงินมันหลายก่อนนะแม่นะ
เฮ็ดแล้วแม่บ่ไปดอก อยู่กับลูก เฮ็ดนาปลูกมันนี่แหละ พอได้อยู่นำลูก
ตอนนี้เงิน ตอนเดือนเงินไปกรุงเทพฯจ้ะ ก็ได้เงินหลายก็มาเลยแม่เอ้ย เงินไปกรุงเทพฯ
เฮ็ดก่อนลูก เฮาก็สิลวกเทาเนาะ ลวกไปฮ้อนๆ เลย น้ำเดือดๆ
กำลังลงมือลาบเทาตอนแลง
น้ำเดือดๆ เลยพี่น้อง เฮาใส่
เมนูอาหารแลงมื้อนี้ก็เป็นลาบเทาแล้วก็ลาบปลานะ สองอย่าง
มันจะลาบกับลาบพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นผัก ผักงามๆ เขียวๆ นี่หัวหอยจนเต็มถ้วย หัวหอยจุบเนาะ
เครื่องแน่นๆ เลยนะ
ส่วนนี้สิเป็นลาบ น้ำเทา ใส่น้ำร้อนลวกแล้วก็สิ เทาก็สิสุกเนาะ เทางามๆ เนาะ
เอาก็สิมาเริ่มปรุงเนาะพี่น้อง ข้าวคั่ว เอาใส่เบิดเลยเนาะ ผักพริกใส่ ใส่บ่หลายพี่น้อง เพราะว่าเด็กๆ เพิ่นก็กินนำ ย้านเผ็ด
ใส่หน่อยนะ
เอาเด็กลูกกินนำเนาะ หัวหอยลงไปเลย
เออ คันว่าน้ำมันได้จุ่มก็ได้
นี่ก็เครื่องเนาะพี่น้อง ป๊าด
หลายก็บ่ได้
เป็นมันเต็มถ้วย หัวหอยเต็มถ้วย
เด็กๆ
กะมังหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอดีเกือบเต็มกะมัง กะซาม
ใส่ขาดบ่ได้ ลืม
สมหลายอย่างเลยอร่อย
นี่จะน้ำปลา
บ่ครบเครื่องบ่แซ่บมันลาบเทากัน
ฟ้าหัวหวย
พี่น้อง
เมนูอาหารแลงเราก็มีเท่านี้เนาะพี่น้อง แล้วก็สิได้ฝากบรรยากาศไปส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะพี่น้อง